ตบดาวหลุดคนดังที่น่าจับตามองและผู้คนสนใจ วิเน็ตไอดอลที่บ้าวิ โดดเลยเหรอโอ้
โอ้ยโดด
วิโอ้ โอ้ โอ้ยเทพิทักษ์โสดด้วยวะวิ กูดูแก้มดูแก้ม แก้มป่องแก้มป่องวิตบดาวหลุดว่ะ วิ
เฮ้ยถามใครมาเสียงดังหน้าบ้านกูวะ
วิเตยปะ
อุ้ยอุ้ยรถเข็นหน่อยน็อต
โอ้ เฮ้ยใช่ปะไอเตย
อุ้ยน็อตจอดดิจอดจอดจอด
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เต้มันไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถนัดเจอเน็ตไอดอลได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าเน็ตไอดอลที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองนัดเจอเน็ตไอดอลจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีนัดเจอเน็ตไอดอลมาเว้ยโอ้โหเน็ตไอดอลเลยเหรอ
ก็คนดังดิวะ
งั้นกูลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันคนดังน่าจับตามองที่ใครๆก็อยากเข้าหาโอ้โหใครๆก็อยากเจออยู่แล้วปะ
ก็ใช่ไงก็คนดังอ่ะ
งั้นกูว่าลองไปดูแล้วมีใครบ้างอ่ะเฮ้ยเตยนี่เหรอวะเน็ตไอดอลอ่ะ
โหมีแต่คนดังๆ
เฮ้ย เออแล้วมึงดูคนแรกดิเทพพิทักษ์
ก็นี่ไงคนนี้ที่ชอบทำหน้าแบบนั้น
โอ้โห โอ้โหทำหน้าแบบนี้เลยเหรอ
อย่างเงี้ย เออ
แล้วมึงดูคนที่สองตบดาวหลุดเฮ้ยไอ้นี่โหดไหมเหรอวะ
โห ก็ใช่ไงที่ดังเก่งอ่ะ
เออคนที่สาม Capture อุ้ย Capture
ที่ชอบพูดแบบ capture อย่างเงี้ย
โอ้โหพูดอย่างนี้เลยไง
เออ
คนสุดท้ายนี่บ้าจี้ว่ะ
เออ
โอ้โหแล้วมึงสนใจคนไหนไงอย่างนั้นอ่ะ
ว่าเอาตบดาวหลุดเลย
ฮะตบดาวหลุดเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเขาด่าแรงนะ
ก็คนมันโหดอ่ะ
งั้นก็เอาอันนี้แล้วกันตบดาวหลุดคนดังที่น่าจับตามองและผู้คนสนใจ โอ้โหตบดาวหลุดเลยเหรออุ้ย
ก็แบบแล้วก็ตบดาวหลุดอย่างนี้เลยไง
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลยคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อทางอีเมลและได้ทำการนัดเจอเน็ตไอดอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายในสิบห้านาทีข้างหน้างั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตือนว่าเน็ตไอดอลที่เรานัดเจอมามันจะเป็นไงวะ
แล้วก็จะตบมึงฟันหลุดไงน็อต
อุ้ย ฟันหลุดเลยเหรอ
เออแล้วยังไงอ่ะตอนนี้มาส่งอีเมลมายัง
โอ้โหฮะ อีเมลเดี๋ยวกูดูก่อนแป๊บนึงเฮ้ยมันส่งสถานที่มาแล้วว่ะงั้นเราไปเจอเลยดีกว่าป่ะ
ก็ไปเลยดิเร็วๆ
เฮ้ย ตบฟันหลุดเลยเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเตยนี่อะไรวะน่ะ
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครวะเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ปัญหานะเหรอหนึ่งหนึ่งกับกูไหม
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน็อตออกไปดูดิเร็ว
อะไรวะกูรีบตามไปเลย
เร็วเร็วเลย
เฮ้ยเตยนี่เราอยู่แถวไหนแล้ววะเนี่ย
ก็น่าดีไว้น็อต
เฮ้ยไหนเน็ตไอดอลวะ
เฮ้ยใช่ปะวะนั่นนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเกาะอยู่บนป้ายไว้น็อต
เฮ้ยนี่มันเน็ตไอดอลวะไอ้เตย
เฮ้ยลองไปดูดิ เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยที่บาจีป่ะ
เฮ้ยไอ้คู่นี้มันมาจริงว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเน็ตไอดอลที่ป่ะอุ้ย โดดเลยเหรอ
เฮ้ยโดด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดดนี้เลยไอ้เตยโอ้ โห กูกัดไก่กินอย่างนี้เลยเหรอโอ้ มึงดูมันกิ้งดิโอ้โหบ้าจีจริง โอ้มึงดูดิบ้าจีจริงไหวเตยโอ้ โห โอ้ยกูไปอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ยทำไมเป็นบ้าจี้อย่างวะ
คน
อุ้ย อุ้ยโอ้ โห มันบ้าจี้เตยกูเกินไปปะวะ โอ้ โหอะไรวะ อุ้ยอุ้ยเตยเตยเตยกูดูหนอนนี่อุ้ยมันบ้าจี้เกินอุ้ยอะไรไอ้เตย
เฮ้ยที่ใครวะ
อุ้ยเฮ้ยสุชาติป่ะ
เฮ้ย
อุ้ยที่แคปเจอร์ไอ้เตย
โอ้โหโอ้โห
โอ้มึงดูดิ
แม่งเจออย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้ ก็น่าดิวะ
โอ้โห
โอ้แล้วแต่งตัวโอ้สุชาติแต่งตัวนักเรียนด้วย
ก็น่าดิวะ
เออว่ะโห
โอ้ยแม่งติดโทรศัพท์จัดเลยอะเจอทั้งวันเลยน็อต
ก็น่าดิวะเฮ้ยแต่โทรศัพท์มันไม่เปิดเครื่องนะไอ้เตย
เออ
เฮ้ยโอ้โหอุ้ยเตยเฮ้ยใครอ่ะ อุ้ยเทพิทักษ์เทพิทักษ์ อุ้ยเทพิทักษ์มึงดูเทพิทักษ์ดิ
โอ้ ยท่าที่ตำนานเลยน็อต
โอ้อุ้ยเตยเตยเตยอุ้ยเทพิทักษ์กินมาม่า
อุ้ยอุ้ยดูดิโอ้ย
อุ้ยเทพิทักษ์กินมาม่าว่ะ
โหยหาโหยหา
อุ้ยกระดาษเฮ้ยโสดปะวะเทพิทักษ์อ่ะ
น่าจะโสดนะอุ้ยแล้วดูดิแล้วดูมันทำตัวดิอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย โอ้แล้วดูเทพิทักษ์แต่งตัวดิ
ดูมันแต่งตัวดิโอ้
เทพิทักษ์โสดด้วยวะอุ้ย
ดูดิ
กูดูแก้มดูแก้ม แก้มป่องแก้มป่อง เทพิทักษ์แก้มป่องไว้เตยโอ้เฮ้ยเทพิทักษ์แก้มป่องอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยโอ้ อุ้ยมึงดูดิบาจี้ อุ้ยอุ้ยมึงดูบาจี้จัดอุ้ยอุ้ยมันแย่งเทพิทักษ์ โอ้อุ้ยแย่งเทพิทักษ์ว่ะบาจี้จัดเลยไอ้เตยโอ้อย่างเกินอ่ะ
ถีบแม่งเลยถีบแม่งเลย
อุ้ย โอ้โห เฮ้ยบาจี้เกิน
ไม่เด้าไม่เด้า
อุ้ยบาจี้เกินเตยอุ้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 ยกูเดาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ เฮ้ยเกินอุ้ยดูเทพิทักษ์
เฮ้ยทำกันทำไม
อุ้ย อุ้ยเน็ตไอดอลคุยกันเน็ตไอดอลคุยกัน อุ้ยอุ้ยนี่ไงจีบไงเทพิทักษ์จีบ
ไม่ไหวไม่ไหว ให้แม่งอีกทีดิ
โอ้ยโอ้ เทพิทักษ์กูโดนเล่น เทพิทักษ์กูโดนเล่นไปเตยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยใครวะ
อุ้ยใครอ่ะ
ดังหน้าบ้านกูวะ
อุ้ยตบดาวหลุดว่ะ อุ้ย
เฮ้ยถามใครมาเสียงดังหน้าบ้านกูวะ
อุ้ยเตย
โอ้โหคนนักเลงอ่ะ
อุ้ย อุ้ยเน็ตไอดอลว่ะ
ตลกเหรอ
อุ้ยหูอุ้ยอุ้ยเตยเตย
เฮ้ย
หู อุ้ย
ตลกพวกมึงเหรอ
หูเกินไปไวเตยอุ้ย
เปลี่ยนฟันใหม่ไหม
อุ้ย หู อุ้ยเตยอุ้ยมึงดูไอ้ปืนไอ้ปืน อุ้ยอุ้ยไอ้ปืนกับเน็ตไอดอล อุ้ย อุ้ยปืนจะโดนเล่น
มาดิ
โอ้อุ้ย โอ้อุ้ยเตยอุ้ยโดนโดนตีหนึ่งตีหนึ่ง อุ้ยโดนลุมใหญ่เลยอ่ะ อุ้ยอยากกลางอยากกลางโดนใหญ่เลย อุ้ย เฮ้ยมันไปแล้วเว้ยเตยเฮ้ยเตยเอาไงอ่ะ เออไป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 เฮ้ยเตยมันอยู่แถวไหนวะ
ก็ได้ดิวะไอ้น็อตอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถเข็นหน่อยน็อต
อุ้ยอุ้ยเตยเดินมาเดินมา โอ้ เฮ้ยไกลปะวะไอ้เตย
อุ้ยน็อตจอดดิจอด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 อุ้ยมันเล่นอะไรกันวะ
โอ้โห ไอ้เตย
เฮ้ยมันมันมันเข็นรถเข็นตามไม่นั่นหรอ
อุ้ยอุ้ยมันชนเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยน็อตชนยับเลยน็อต
เฮ้ยมันชนเลยเหรอไอ้เตย
เฮ้ยน็อตชนยับเลย
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ยชนยับเลย
อุ้ยอะไรไว้เตยอุ้ย อู้ อุ้ยปืนจะโดนไอ้ปืนจะโดนอู้
เฮ้ยเฮ้ยปลดหนึ่งไม่ใช่หรอ
อุ้ยอะไรวะ อุ้ยไอ้ปืนจะโดน
อันหนึ่งหนึ่งก็มาเจอมาเต้นไวเอแข่งกันเลย
เอาเฮ้ยแต่เอาเฮ้ยเต้นบอยเอได้ไง วะ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours.
อุ้ยเตย อู้
Block it, everybody, just like that.
อุ้ยดูมันเต้นบอยเอแข่งกัน อู้ ก็ได้ดิวะใช่หรอ อู้แล้วมึงดูแต่ละคนโยกดิอู้บอยเอเอเลยว่ะ อู้มึงดูดิอย่างเกินอ่ะ อู้อู้จะล่วงจะล่วง อู้
เต้นได้ตูดกับมึงอีก
อู้
ตูดขวาว่ะ
อู้ อุ้ยเตย
ขอโทษที ทำไมปากดีจังวะ
อู้ อุ้ยเตย อุ้ยปืนปากดีเหรอวะ อุ้ยอุ้ยถุยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยถุยหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้นี่แม่งเปรี้ยวตีนดีนี่หว่า
อุ้ยโอ้อุ้ยปืนโดนกูโดนยำ อู้ อุ้ยมันโดนยำเลยเหรอ
รถเข็นรถเข็น
อุ้ยอุ้ยยำเละเลยวะไอ้เตยอุ้ยมันจะเอารถเข็นทำอะไรอ่ะอุ้ยชนเลยเหรออุ้ย อู้
ตายตาย
กระดาดิวะ กระดาดิ อุ้ย
เฮ้ยอย่าบอก
อุ้ยอุ้ยมันจะเอาไปทำอะไรอ่ะ อู้เฮ้ยเตยมันจะเข็นรถเข็นไปไหนอ่ะ อุ้ยเตยมันจะยกเหรออุ้ยมันจะยกเหรอ อุ้ยมันจะเข็นรถเข็นไปไหนอ่ะ โอ้โหเตย กวนลมกวนลมเกิดไปไว้เตย แกดีวะโว้ อุ้ยมันป่าล้มอุ้ยเตยเตยกวนทางไม่ดีแล้วกวนเตยรีบหนีรีบหนีเตยเตย